สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเจ๊อรพาทำวันนี้เจ๊อรจะพาทุกคนมาปักหรีดสวยๆกัน วันนี้เจ๊อรก็จะปักดอกที่เหลือ ดอกนี้เป็นดอกที่เหลือจากพวงที่แล้ว จะนำมาปักผสมกันประสานกันกับดอกสีฟ้าเหมือนกัน แต่เป็นเกสรคนละแบบ ก่อนอื่นเจ๊อรก็ตัดโฟมขนาดนิ้วครึ่งมาใส่กับพวงฟางเหมือนเดิม วัดขนาดให้ได้รูปเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น เสียบทั้ง4มุม4ด้าน ก็จะทำให้ฟางกับโฟมยึดกันแน่น เสร็จแล้วเจ๊อรก็เริ่มทำการปักเลย ตามสไตล์ของเจ๊อร ปักจากด้านนอกเข้ามาด้านในเหมือนเดิม โดยใส่แถวแรกแล้วก็แถวที่2เลย 100 ดอก เราก็จะได้2แถว ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเรานำมาปักบริเวณตรงกลาง ตกแต่ง เสร็จแล้วเจ๊อรก็ใช้ดอกสีฟ้าเหลืองตัวนี้ที่เหลือจากพวงที่แล้ว เรานำของเหลือมาตกแต่งก็สวยงาม อันนี้ขอบคุณ FC มากๆเลยจ้า ส่งมาดอกสวยๆมาให้เจ๊อร เจ๊อรก็สามารถนำมารีมิกซ์แล้วก็นำมาทำหลายราคา พวงนี้ก็สวยเหมือนกัน แต้มเหลือง เจ๊อรก็ปักได้2แถวแล้ว ปักไปเรื่อยๆ ประมาณ3แถว ได้3แถว ดอกก็ยังเหลืออยู่ เสร็จแล้วเจ๊อรก็จะใช้ดอกสีฟ้าล้วน เพื่อที่จะนำมาทำลวดลายแบ่งโซนกัน แบบนี้เสร็จเรียบร้อย แถวต่อไปก็จะเริ่มแคบลงมา เป็นวงสวยได้รูปทรง เพราะว่าเวลาเราปักเราก็จะกะเกณฑ์ ดูว่ารูปหัวใจของเราบิดเบี้ยวหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยเจ๊อรก็ใส่กุหลาบลงไปตรงกลาง แต่งแต้ม เสร็จแล้วเจ๊อรก็เลือกใช้พู่และโบ สีน้ำเงิน เพราะว่าเจ๊อรไม่มีสีฟ้า ถ้าได้สีฟ้าก็จะสวยมากเลยเพื่อนๆ เจ๊อรก็มีสีน้ำเงินก็ได้ใช้สีน้ำเงินลงไป สวยงามพร้อมขายแล้วจ้า วันนี้เจ๊อรได้2พวงนะ ก็จะเป็นโทนฟ้า เพราะว่าสีฟ้าขายดี พวงนี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมขายแล้วจ้า พวงต่อไปของวันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน แต่เป็นเกสรแต้มสีน้ำเงิน พวงนี้เจ๊อรก็ใส่พู่น้ำเงินกับโบน้ำเงิน ก็จะสวยเลยอันนี้เพราะว่าเป็นโทนสีเดียวกันกับเกสร สีพู่และโบสวยงาม ตกแต่งสวยงามจ้า ได้2พวงจ้าวันนี้